COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงสิบห้า ร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงสดับคำร้องขอความยุติธรรม ขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ ขอเงียบพระกรรณฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ซึ่งมาจากริมฝีปากที่ไม่หลอกลวง ขอให้การชนะความของข้าพระองค์มาจากพระองค์ ขอทอดพระเนตรสิ่งที่เที่ยงธรรม เมื่อพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์ และเสด็จเยี่ยมเยียนข้าพระองค์ในเวลากลางคืน เมื่อทรงทดสอบข้าพระองค์แล้ว พระองค์จะทรงไม่พบความอาธรรมในข้าพระองค์เลย ปากของข้าพระองค์ก็ไม่ได้ละเมิดในเรื่องกิจการของมนุษย์ โดยอาศัยพระวจนะจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ก็ได้เลี่ยงพ้นทางของคนโหดร้าย ย่างเท้าของข้าพระองค์แนบสนิทกับวิถีของพระองค์ เท้าของข้าพระองค์มิได้พลาด ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ เพราะพระองค์จะทรงตอบข้าพระองค์ ขอเอียงพระกรรณฟังถ้อยคำของข้าพระองค์เถิด ขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์อย่างอัศจรรย์เถิด ข้าแต่พระองค์ ผู้ทรงช่วยบรรดาผู้ลี้ภัย ให้พ้นจากผู้ที่ลุกขึ้นสู้พวกเขา โดยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ขอทรงรักษาข้าพระองค์ดั่งแก้วตา ขอทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ใต้ร่มปีกของพระองค์ ให้พ้นจากคนอธรรมผู้ล้างผลาญข้าพระองค์ และจากศัตรูอำมหิตที่ล้อมข้าพระองค์ไว้ ใจของเขาไร้ความสงสาร ปากของเขาพูดจายโส เขาสะกดรอยข้าพระองค์ เดี๋ยวนี้ได้ล้อมข้าพระองค์ไว้ เขาจ้องจะเหวี่ยงข้าพระองค์ลงดิน เขาเป็นดุจสิงห์ที่กระหายอยากจะกัดฉีก เหมือนดั่งสิงห์หนุ่มซึ่งซุ่มดักทำร้ายอยู่ในที่ซ่อน ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นปะทะเขาและคว่ำเขาลง ขอทรงช่วยชีวิตข้าพระองค์ให้พ้นจากคนอธรรมด้วยดาบของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมนุษย์โดยพระหัตถ์ของพระองค์ คือพ้นจากมนุษย์ผู้ซึ่งส่วนแบ่งของชีวิตอยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงรักได้อิ่มท้อง ลูกหลานของพวกเขาก็อิ่มเอม และทิ้งความมั่งคั่งไว้แก่ลูกอ่อนของตน ส่วนข้าพระองค์นั้นจะเฝ้าดูพระพักตร์ของพระองค์ในความชอบธรรม เมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้น ข้าพระองค์จะอิ่มเอมใจด้วยพระลักษณะของพระองค์ ในพระธรรมตอนนี้ ผู้เขียนดาวิดได้อ้อนวอนขอความยุติธรรมกับพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงรับฟังคำอธิษฐานร้องทูลของเขา จากการถูกใส่ร้ายป้ายสี และการถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมจากกษัตริย์ซาอูล ดาวิดมั่นใจว่าสิ่งที่เขากล่าวร้องทูลนั้นคือสิ่งที่เป็นความจริง เขากล้าที่จะออกปากให้พระเจ้าพิสูจน์จิตใจของเขา ดาวิดรู้ว่าเมื่อพระเจ้าค้นใจของเขาจะพบว่าเขาจริงใจ อาจดูเหมือนเขาหยิ่งยโสที่อวดอ้าง ท้าทายว่าตัวเขาเองบริสุทธิ์ แต่แท้จริงแล้วเป็นการที่เขารู้จักพระเจ้าดี รู้ว่าพระองค์ทรงทอดพระเนตรจิตใจของมนุษย์ทุกคนได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ดาวิดก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์ เขายอมรับว่าเขาเคยทำผิด เขาเคยทำบาป มีการกลับใจใหม่ และรับการอภัยโทษจากพระเจ้าเสมอ แต่ครั้งนี้เขาบริสุทธิ์และไร้ซึ่งความผิด จากการที่เขาจริงจังในการดำเนินชีวิต โดยมีพระวจนะนำทาง เขาเดินอยู่บนวิถีแห่งความจริง ดาวิดกล่าวถึงพระลักษณะของพระเจ้า พระองค์ทรงฟังและทรงตอบ สิ่งที่เขาร้องทูลอธิษฐาน พระเจ้าทรงสำแดงความรัก ทรงรักเราดั่งแก้วตาดวงใจ พระเจ้าทรงปกป้อง ทรงช่วยผู้ที่เข้าไปหลบภัยในพระองค์ และเมื่อพระเจ้าทรงต่อสู้ การสู้รบนั้นจะจบลงในไม่ช้า ฤทธิเดชของพระเจ้ายิ่งใหญ่มากเกินกว่าผู้ที่ต่อต้าน ข้าพเจ้าได้ข้อคิดประยุกต์ใช้ดังนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาป แม้เราทำดีมากแค่ไหนก็ตาม ย่อมมีคนไม่เห็นด้วยกับความดีของเรา กลับมองเห็นเป็นสิ่งตรงกันข้าม เราอาจจะถูกเข้าใจผิด หรือถูกกล่าวหา หรือได้รับความอยุติธรรม บางคนอาจเจอความยากลำบากในชีวิตที่กำลังถาโถมเข้ามา เกิดความวุ่นวายใจ ภายในขาดสันติสุข พี่น้องที่รักคะ เราในฐานะบุตรของพระเจ้า พระองค์ประทานสิทธิที่เราจะอธิษฐานทูลขอ เพื่อเราจะฝ่าฟันทุกอย่างร่วมกับพระองค์อย่างมีชัยชนะ วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ให้เรายอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเรื่องที่ดีที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเรา เมื่อจิตวิญญาณเราว้าวุ่น สิ่งที่เราต้องทำนะคะพี่น้อง ให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้า เฝ้าเดี่ยวอธิษฐานกับพระองค์ เมื่อเราเข้ามาแสวงหาพระเจ้า เรารู้ว่าพระลักษณะของพระองค์นั้น พระองค์ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระองค์ทรงช่วยเราได้ พระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่ง ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้นะคะ ให้เราแน่ใจในการที่เราทำตามพระวจนะคำของพระเจ้า คำอธิษฐานทูลขอของเราชอบธรรมแล้วก็จริงใจ ถ้าสิ่งที่เราขอตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์จะทรงประทานให้เราตามคำอธิษฐานนั้นค่ะ ให้เราเชื่อวางใจ มั่นใจในการช่วยกู้ พระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบต่อความจำเป็นในชีวิตของเรา พี่น้องคะ ไม่ว่าจะสถานการณ์นั้นจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น ให้เราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า ยังคงยึดมั่นในความดีงามของพระเจ้า และพลังฤทธานุภาพ เรายังคงอธิษฐานต่อไป จนกว่าสิ่งที่เราจำเป็นนั้นจะปรากฏในชีวิตของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าที่รักยิ่งของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่มาถึงในเช้าวันนี้ ทรงทำให้ข้าพระองค์มั่นใจในการใช้ชีวิตภายใต้การดูแลของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดชำระบาปทั้งหลาย หากมีมลทินความบาปได้เกาะกินในชีวิตของเรา ขอพระทรงโปรดพึ่งพาพระโลหิตของพระเจ้า ชำระความคิดจิตใจ ให้ข้าพระองค์ได้มั่นใจว่าไม่มีสิ่งใดฟ้องผิดในใจ เพื่อข้าพระองค์จะบริสุทธิ์ชอบธรรมต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ ข้าพระองค์ขอร้องทูลต่อพระองค์ ขอทรงโปรดอวยพร ช่วยเหลือและเสริมกำลังพี่น้องของข้าพระองค์ เมื่อเขาเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจ โรคภัยต่างๆ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ท้าทายจิตใจ ขอทรงโปรดฟื้นฟูกำลัง ขอทรงโปรดช่วยเขาด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ ขอการสัมผัสรับรู้ถึงการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ ให้พี่น้องของข้าพระองค์จะก้าวผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ ด้วยชัยชนะที่มาจากพระองค์ ขอทรงเตือนว่าความทุกข์ยากที่กำลังเผชิญอยู่นั้น ช่างเล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับความชื่นชมยินดีที่จะได้เห็นพระองค์ในวันหนึ่งข้างหน้า ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการที่จะเชื่อฟังพระองค์ และมีชีวิตที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นในทุกๆวัน เราขอบพระคุณและเราสรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน